ขอให้ปู่อนันตนาคราชจงดลบันดาลให้เลขในธูปนี้นะครับ เป็นเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ หรือเป็นเลขข้างล่างสองตัวนะครับ เลขล่างสองตัวตรงๆเลยนะครับงวดนี้ครับ สิบหกพฤศจิกายนจะถึงนะครับ ขอให้ออกมาตรงเด้อปู่เด้องวดนี้นะครับ ให้ลูกให้หลานขอนะครับงวดนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับอยู่กับช่องหนุ่มอีสาน Channel นะครับ ซึ่งมื้อนี้ผมเอาแนวทางนะครับ ปีเสียแม่น้ำหนึ่งนะครับ มาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่รอรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งมื้อนี้วันที่สิบนะครับ วันที่สิบผมเอาแนวทางมาฝากพี่น้องนะครับงวดนี้ครับ วันที่สิบหกพฤศจิกายนจะถึงนะครับ พี่น้องครับ มาเอาแนวทางนำหนุ่มอีสาน Channel ด้วยครับเด้อพี่น้องหนุ่มอีสานที่ทำการจุดธูปปีเสียของแม่น้ำหนึ่งนะครับ ซึ่งผมได้บูชามาเองนะครับ นี่นะครับ ผมได้บูชามาจากเพจแม่น้ำหนึ่งนะครับ นี่ครับธูปเป็นแบบนี้นะครับ ปีเสียแม่น้ำหนึ่งนะครับ นี่ครับผมได้บูชามานะครับ แล้วก็นี่ครับปีเสียนี่ครับเป็นปีเสียกำไลแขนนะครับ นี่ปีเสียหินถูกหวยนะพี่น้องผมได้บูชามาครับ กับเหรียญปู่อนันตนาคราชนะครับ ซึ่งวันนี้ผมอยากมาจุดธูปเอาแนวทางมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พี่น้องท่านใดเข้ามารับชมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตจุดธูปกันนะครับเด้อพี่น้องมาลุ้นนำกันนะครับผมทำการจุดเรียบร้อยนะครับ พี่น้องครับ มาเอาแนวทางหนุ่มอีสาน Channel นะครับ ผมมื้อนี้วันที่สิบผมเอาแนวทางมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับกำลังหาแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ ผมเอาแนวทางมาฝากแล้วนะครับงวดนี้ครับ ซึ่งผมทำการจุดเองนะครับ โดยขอจากปู่อนันตนาคราชนะครับ นี่นะครับ ขอจากเหรียญปู่นะครับ แล้วก็ปีเสี้ยวแม่น้ำหนึ่งนะครับ เหรียญปู่ก็ผ่านพิธีการปลุกเสกมาเบิดทุกเหรียญนะครับอยู่นี่ครับทุกอย่างนะครับ ผมบูชามานะครับผ่านมาหมดนะครับ ทั้งปีเสียอันนี้นะครับ เป็นหินถูกหวย อันนี้เป็นปีเสียมหาเศรษฐีนะครับ ผมบูชามานะครับ นี่นะครับหนึ่งสองสามสี่สี่กับถูกนะครับโดยบูชามานะครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้นะครับ มาเอาแนวทางหนุ่มอีสาน Channel ครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ขอปู่อีกรอบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายวาจา จิตตังอหังวันทา นาคาพญานาค อนันตนาคราช วิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทานางพญา นาคินีอนันตวดีวิสุทธิเทวีปูเชมิ สาธุ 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 งวดนี้นะครับ ขอให้ปู่อนันตนาคราชนะครับ ขอให้ปู่อนันตนาคราช จงดลบันดาลให้เลขในธูปนี้นะครับ เป็นเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ หรือเป็นเลขข้างล่างสองตัวนะครับ เลขล่างสองตัวตรงๆเลยนะครับ งวดนี้ครับ สิบหกพฤศจิกายนจะถึงนะครับ ขอให้ออกมาตรงเด้อปู่เด้องวดนี้นะครับ ให้ลูกให้หลานขอนะครับ งวดนี้ ออกมาตรงๆนะครับ จะได้ ให้ เอฟ ซี แฟนคลับที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ จะได้ถูกไปนำกันนะครับ ซึ่งก็ศรัทธานะครับศรัทธาคนรับชมอยู่นะครับกับมักนะครับ มักนำกันทุกคนนะครับที่เบิ่งอยู่นะครับ ศรัทธาพารวยนะครับ เด้อศรัทธาพารวย ให้พี่น้องทุกท่านทุกคนที่รับชมอยู่ตอนนี้ เฮงๆรวยๆนะครับ มาขอปีเสียนำเด้อปีเสียมหาเศรษฐี งวดนี้ขอให้ บอกให้ออกมาตรงๆเลยเด้องวดนี้ในธูปนี่ สามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งเด้องวดนี้เด้อ หรือเป็นเลขล่างสองตัวได้นะ งวดสิบหกพฤศจิกายนจะถึงนี้ ขอให้บอกมาตรงๆเด้อปีเสียเด้อ ถึงสองปีเสียนี่แหละ เลขในธูปนี่ กำลังใหม่นะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหนุ่มอีสานนำด้วยครับผม หนุ่มอีสานเอาแนวทางมาฝากพี่น้องนะครับ แนวทางโดยจุดธูปนะครับเลขธูปปีเสียแม่น้ำหนึ่งนะครับผม ทำการจุดเองบูชามาไว้อยู่ห้องผมเองนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้อง ทุกคนนะครับที่รับชมติดตาม และคอยสนับสนุน ช่องหนุ่มอีสานโดยดีตลอดมานะครับ สำหรับสำหรับผมนะครับก็จุดธูปให้แนวทางพี่น้อง แบบนี้มัดอยู่เรื่อยๆตลอดนะครับ หลักๆแล้วธูปผมที่จุดก็มีอยู่ สองธูปนะครับธูปผมเองนะครับ ธูปไอ้ไข่นะครับผมจุดนะครับผมจะจุดก้อนธูปแม่น้ำหนึ่งนะครับ แล้วผมจะจุดธูปแม่น้ำหนึ่งที่หลังนะครับพี่น้องครับ เอฟ ซี แฟนคลับที่รับชมอยู่นะครับ ก็อาจจะรู้นะครับ บางคนบ่รู้นะครับ ผมก็บอกไว้ในคลิปนี้นะครับเนาะพี่น้อง ผมก็ได้ศรัทธานะครับศรัทธาได้บูชาเหรียญปู่มานะครับ บูชาเหรียญปู่บูชาปีเสียมานะครับ แล้วก็ธูปตัวเลขมานะครับ ผมมาเฮ็ดพิธีเองจัดการเองนะครับ ซึ่งวิธีการนะครับใครอยากบูชานะครับก็สนใจนะครับก็เบิ่งใต้ลิงก์นะครับใต้ลิงก์คลิปนี้นะครับ ผมจะทิมเอาลิงก์ไปให้นะครับ ผมจะเอาลิงก์ไปให้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะครับ พี่น้องครับ พี่น้องท่านใดสนใจเข้ามาเบิ่งได้นะครับ หรือจะติดต่อสอบถามนะครับก็ตามเบอร์นะครับ เบอร์ใต้คลิปเลยนะครับ พี่น้องครับหนุ่มอีสานจะเอาเบอร์ไปให้พร้อมนะครับตัวเลขเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ เด้อพี่น้องครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับผม ชอบก็ตามนะครับบ่ชอบก็ผ่านครับบ่ว่ากันนะครับพี่น้องสันมักครับก็ไปหาจับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ พี่น้องครับ หรือสะดวกช่องทางใดก็พี่น้องก็หาจัดหาซื้อไว้นะครับ พี่น้องครับ ผมก็ทำการซื้อนะครับ จุดรอบนี้นะครับ จุดแล้วผมก็ที่หาไว้เลยนะครับ แม่นนะครับค่อนข้างแม่นนะครับ จุดธูปผมจุดเองครับ เข้าบ่อยนะครับ เข้าบ่อยย้อนย้อนเบิ่งคลิปย้อนหลังผมนี่ก็เข้าบ่อยนะครับ ผมจุดแค่สองธูปนะครับ จะเข้าสลับกันไปสลับกันมานะครับพี่น้องที่เบิ่งอยู่ตอนนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เด้อพี่น้อง ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับผม ชอบก็ตามบ่ชอบก็ผ่านครับสำหรับผมนะครับ จุดเรียบร้อยนี่ก็ที่ไปหาจัดไว้คือกันนะครับ พี่น้องไม่แล้วพี่น้องครับ เห็นสองตัวแล้วพี่น้องครับผมผมจุดให้แนวทางพี่น้องนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับเนาะ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ผมตอบทุกคลิปนะครับ ผมตอบผมคอมเมนต์ทุกคลิปนะครับ มาพูดคุยกันได้นะครับ ปรึกษาหารือได้ครับผม ผู้ใดมีความคิดเห็นหรือมีเลขเด็ดก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับบ่ว่ากันครับผม เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับเฮามีสิทธิ์คอมเมนต์ได้เบิดนะครับ พี่น้องศรัทธาพารวยนะครับ เป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เด้อพี่น้องเด้อสำหรับผมก็มีความเชื่อด้านนี้นะครับ บูชามานะครับ บูชาปู่มานะครับ ปู่อนันตนาคราชนะครับ เหรียญมันก็สวยนะครับ เหรียญข้างหลังเป็นรูปพญานาคนะครับ สีทองงามเลยนะครับ เคยพี่น้องเห็นอยู่นะครับ วางอยู่ในพานผมนะครับ เหรียญ เหรียญสีทองงามเลยครับ อ่ะ ผมให้พี่น้องเบิ่งไกลๆพี่น้อง นี่ครับ ผมบูชามานะครับ ผู้ใดอยากได้ผู้ใดสนใจก็คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์มา ผมจะตอบคอมเมนต์นะครับ ถ้าอยากได้นะครับ พี่น้องท่านใดมารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มอีสาน Channel นะครับ ให้ตัวเลขเป็นแนวทางทุกงวดทุกงวดอยู่แล้วนะครับ ก็ไปหาจับซื้อฉลากไว้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตัวเลขมีเขาไม่หลุดแน่นะพี่น้อง บ่รู้งวดใดเขางวดใดจะหลุดนะครับ งวดนี้อาจจะเข้าก็ได้นะครับ พี่น้องครับ วันนี้เด้อปู่เด้อ ขอปู่ให้ออกมาตรงๆเด้องวดนี้ ปีเสียก็บอกให้ออกมาตรงๆคือกันเด้อ ปีเสียมหาเศรษฐี ขอให้ออกมาตรงๆงวดนี้วันที่สิบหกพฤศจิกายนจะถึงนี้ปีเสีย ให้ออกเป็นเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่ง หรือเลขล่างสองตัวตรงๆก็ได้เด้อปีเสีย งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนจะถึงนี้ ให้ออกมาตรงๆนะครับผม จะได้ให้ เอฟ ซี แฟนคลับที่รับชมเบิ่งอยู่ตอนนี้จะได้ถูกน้ำช่องหนุ่มอีสาน Channel นะครับ จะได้เงิน จะได้มีเงินนำเงินมาสร้างบุญทำบุญร่วมกันนะครับ ขอให้ออกมาตรงๆนะครับเด้องวดนี้สามตัวตรงๆนะครับ หนุ่มอีสานที่ทำบุญนะครับ ที่ร่วมทำบุญเลยนะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านก็ที่ร่วมทำบุญนะครับ งวดนี้ให้ออกมาตรงๆนะครับขอตรงๆเด้อปีเสียขอตรงๆปีเสียหินถูกหวย ก็ให้ลูกหลานลูกหลานและ เอฟ ซี ทุกท่านที่เบิ่งอยู่ถูกหวยถูกงวดถูกหวยถูกงวดเด้อสาธุศรัทธาพารวยเนาะพี่น้องศรัทธาจงพาให้เฮารวยทุกคนนะครับ งวดนี้มาเอาแนวทางรัฐบาลไทยนำกันครับพี่น้องครับ วันที่สิบหกพฤศจิกายนจะถึงนี้นะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็วันที่สิบแล้วนะครับ ผมจุดมื้อนี้วันที่สิบผมบ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับ จุดแล้วนะครับ พี่น้องกดติดตามไว้นะครับ จะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ที่ผมลงให้นะครับ ใหม่เลยพี่น้อง เห็นคือกันนะครับกำลังเริ่มใหม่นะครับ สองตัวแรกนี่ที่เห็นนะครับ ผมมักแห้งครับพี่น้อง สองตัวแรกที่เห็นนี่งามแห้งครับ มัก มักคักมักแน่ครับผม พี่น้องเห็นชัดบ่ครับ เดี๋ยวผมหันผ่านมาให้พี่น้องเบิ่ง นะครับผมชัดเจนครับผม พี่น้องท่านใดเข้ามารับชมนะครับ อยู่ตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้หนุ่มอีสาน Channel แน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องผมนะครับ จะได้เติบโตไปนำกันนะครับเฮงๆรวยๆนะครับนำกันทุกท่านทุกคน เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ศรัทธาจะพาเฮารวยนำกันนะครับ พี่น้องครับ ซึ่งมีความเชื่อและมีความศรัทธานะครับ เราจะได้เฮงๆรวยๆนำกันนะครับ ปังๆนะครับ ปังๆตลอดนะครับ ปังๆทุกคลิปนะครับ ขอบคุณทุก กำลังแรงใจการติดตามนะครับผม ขอให้พี่น้องทุกท่านก็สุขสมหวังเฮงๆรวยทุกท่านนะครับ เด้อที่ติดตามหนุ่มอีสานนะครับ ท่านใดบ่กดติดตามก็กดติดตามให้หนุ่มอีสานในเด้อพี่น้อง งวดนี้เรียบร้อยครับ ใหม่เบิดแล้วพี่น้อง ปู่อนันตนาคราชนะครับ เพิ่นให้ตัวนี้ครับพี่น้อง ห้าศูนย์สี่ครับ ห้าศูนย์สี่ นะ เพิ่นให้มาห้าศูนย์สี่ครับงวดนี้ครับ เหรียญปู่อนันตนาคราชนะครับ เพิ่นให้มาห้าศูนย์สี่นะครับ รวมๆทั้งปีเสียอยู่นำกันเนี่ยครับ แรงบันดาลนะครับให้ห้าศูนย์สี่งวดนี้ครับ สิบหกพฤศจิกายนจะถึงนี้นะครับ พี่น้องไปหาแนวทางไว้นะครับเด้อ หาซื้อลอตเตอรี่จับจองไว้พี่น้องครับห้าศูนย์สี่ครับผม เลขงามแฮงครับ พี่น้องก็รับชมอยู่ตอนนี้ให้พี่น้องเฮงๆรวยๆปังๆนะครับ สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ตามสิ่งที่ขอนะครับ สำเร็จ และสมดังปรารถนาทุกท่านนะครับศรัทธาพารวยนะครับศรัทธาพารวย ศรัทธาจะพาเฮารวยทุกท่านทุกคนนะครับ เอฟ ซี อยู่นี่นะครับ หนุ่มอีสานก็เอาแนวทางมาฝากพี่น้อง นะครับ วันที่สิบมื้อนี้นะครับ จุดวันที่สิบนะครับเด้อมื้อนี้วันที่สิบแล้วมื้ออื่นลงให้ครับมื้ออื่นวันที่สิบเอ็ดพี่น้องรอเบิ่งเลยเด้อพี่น้อง ไปหาซื้อไว้นะครับรอลุ้นกันงวดนี้ครับสิบหกพฤศจิกายนจะถึงนี้ ลุ้นกันว่าที่ออก หรือบ่ออกจะเข้าหรือหลุดนะครับ พี่น้องครับ ลุ้นกันครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ผมหนุ่มอีสาน Channel นะครับกศิลาพีลาน้องนะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านไปแค่เพียงซ้ำนี้นะครับเนาะ ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ จงโชคดีนะครับ มีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคู่ทุกคนครับ ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ขอขอบคุณสวัสดีครับผม